สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งแทรกเตอร์คันนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์ยันมานะคะ EF 393T นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะจบกลางอากาศนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษมากๆนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านของเรานะคะ ร้านชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ พิกัดบ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขุ่นจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถามนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าทางหน้าเพจ Facebook เราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ กับคันนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ ยันมา39 แรงนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานพรวนใหม่นะคะ จะส่งไปที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ โทรสอบถามได้นะคะ 0946022291 นะคะพรุ่งนี้สายๆรอรับได้เลยนะคะ กับยันมา39 แรงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ